Gentle morning light.
สวัสดีช่วงเช้าๆนะครับ โอ้โห วันนี้เหมือนจะหมอกลงนะฮะ หมอกลงบางๆนะครับทุกคน เหมือนจะหมอกลงอะเพราะว่าแบบดูได้เลยว่าแบบมันมัวๆ โดยเฉพาะตรงสะพานนะครับ มองไปแล้วแบบ
Suddenly the noise fades out. All the chaos disappears when it's just us. The world gets smaller.
ตอนเช้าขึ้นมาเนี่ย อากาศแบบสดชื่นนะฮะ ตอนนี้เวลาประมาณสัก 7:30นะครับทุกคน เวลาสักประมาณ 7:30หมอกลงจริงด้วยนะครับทุกคนดู
We've discovered.
ตอนนี้ช่วงเวลาประมาณสัก 7:30นะครับ ก็ผมก็ พาออกมาเดินดูบรรยากาศตอนเช้าๆนะทุกคน ออกมาดูเดินดูบรรยากาศตอนเช้าๆแล้วก็จะเห็น ถึง อากาศที่มันแบบ เย็นๆเหมือนจะเข้าสู่ปลายฝนต้นหนาวแล้วล่ะทุกคน นะฮะ เหมือนจะเข้าสู่ปลายฝนต้นหนาวแล้ว เพราะว่า อากาศมันบ่งบอกนะฮะ อากาศมันบ่งบอกว่า มันมีอากาศหนาวๆปนๆมานะฮะจากการที่แบบ เนี่ยมองขึ้นไปก็ไม่เห็นเครื่องบินเลยเพราะ ว่าเสียงถ้ามีเสียงเครื่องบินมาแบบเนี้ยถ้ามองขึ้นไปเนี่ย จะเห็นเครื่องบินนะฮะนี่คือหมอกลง มองไม่เห็นเลย
Started with a glance across a crowded space. Now I'm memorizing every curve of your face. The way you tilt your head when you're thinking deep. How you bite your lip when you
บรรยากาศตอนสวนเช้าๆเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรนะครับ ทุกคนก็ น้องๆยังไม่ได้มาทำงานอะไรต่างๆนะครับ ก็มีแบบ แค่พี่สาวแบบทำความสะอาดตัดแต่งกิ่งโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เลม่อน ต้นนี้นะครับก็ ตัดลูกออกไปแล้วนะครับ ที่มันดกๆนะฮะยูเรก้ายังเหลือไว้แบบลูกสองลูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าให้ชุดใหม่เขางอกออกมามันก็จะสวยนะฮะ
Everything else dissolves when I'm here next to you. When it's just us, the world gets smaller. Every heartbeat.
ถ้าชุดใหม่งอกออกมาก็คงจะแบบดีกว่านี้นะฮะ แต่ตอนนี้เขาก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะฮะ แต่ก่อนอ่ะโอ้โหดำไปหมดเลยนะครับ เนี่ยเขาเริ่มดีขึ้นแล้ว ออกจะแบบเหลืองทองแล้วนะ สวยอะไรเงี้ย เดี๋ยวรอดูชุดใหม่ด้วยกันนะฮะ นู่นก็มีหล่นอยู่ทางโน้นก็เป็นพวกเลมอนญี่ปุ่น
Gentle morning light catching in your hair.
ตอนเช้าแดดก็ยังไม่ออกมานะฮะทุกคน แดดยังไม่มา
Every breath becomes
ก็ดูวันนี้จะมีแดดหรือเปล่านะฮะ ดูท้องฟ้าแบบมืดครึ้ม เอ๊ะ มันหมอกหรือว่ามัน PM 2.5 ทุกคนต้องดูดีๆละ <laughs> มันหมอกหรือว่ามันเป็น PM 2.5 นะครับ แต่น่าจะหมอกแหละ ถ้า PM 2.5 มันจะต้องแจ้งเตือนในโทรศัพท์อะเพราะว่าผมมีโปรแกรมมีแอปไอเนี่ยของ PM 2.5 นะทุกคนเช็คดูแล้วนะครับ ต้นกล้วยที่ตัดที่มันหักลงอ่ะก็ตัดแล้วนะครับ เอาไปบ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมตัวจะถวายพระนะฮะเตรียมตัวจะถวายพระ นี่เหมือนน้องๆจะมาแล้ว เสียงมอเตอร์ไซค์มาแล้วนะครับ
Like a favorite song playing on repeat. The way you see the colors that I've been missing makes
วันนี้น้องๆก็มาเทพื้นตรงนี้นะครับทุกคนนะเทพื้น นี่พระเอกนะครับ พระเอกของเรา
เดี๋ยวนี้รู้จักหันกล้องเข้าหาตัวเอง <laughs> พี่หัวไม่ตามยายหรอกกูยายเอง
ยายเองเลย ยายเองเลยโน่นอีกคนหนึ่ง
This bubble we've discovered.
Started with a glance across a crowded space. Now I'm memorizing every curve of your face. The way you tilt your head when you're thinking deep. How you bite your lip when you're falling asleep. We built this sanctuary out of stolen hours, late night conversations under city.
แดดมันก็แบบแรงขึ้นทุกขณะเนาะทุกคนดูลีกวนยูเนี่ย โตเร็วมากนะครับ เลื้อยเร็วมาก เนี่ยเมื่อวานนี้ยังบานอยู่เลยไอ้นี่นะครับ พวงคราม สวยนะ ทุกคนดู
Carrying your perfume. Everything else dissolves when I'm here next to you.
When it's just us, the world gets smaller. Every heartbeat draws us closer. When it's just us, time moves
น้องๆมาเทพื้นวันเนี้ยทุกคน มาเทพื้นมาทำพื้นเดี๋ยวพ่อสะดุดนะฮะมาปรับพื้นให้เป็นคอนกรีตนะฮะ
Gentle
ลืมปิดประตูเมื่อกี้ผมไปข้างนอกมา
The way you move through space makes the air taste sweeter.
นะฮะ
Every breath
พอแดดมาทุกคน ต้นไม้ก็มีสีมีสันนะฮะ ต้นไม้ก็มีสีมีสันแล้วก็เป็นแบบสังเคราะห์แสงได้เต็มที่นะฮะ นี่ก็คือเลมอนอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่เอามาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะเป็นเลมอนญี่ปุ่นนะครับ เลมอนญี่ปุ่น ตรงนี้ไม่รู้เป็นเลมอนอะไรให้ทุกคนน่าจะญี่ปุ่นเหมือนกันแหละแต่มันเหมือนไม่สมบูรณ์นะครับเหมือนไม่สมบูรณ์นี่คือน้องๆก็แบบเทพื้นอะไรตรงนั้นนะครับถ้ามันแดดๆเนี่ยคือใต้ต้นมะยงชิดเนี่ยแบบโอ้โหเป็นที่หลบพักพิงเลยทุกคน แต่หญ้าไอ้ดินแต่ยุงมันเยอะนะครับแต่ยุงมันเยอะแต่ช่วงนี้ก็มีลมเอื่อยๆมานะฮะมีลมเอื่อยๆมานะทุกคนเหมือนประมาณแบบปลายฝนต้นหนาวอะมันมีลมเย็นๆโชยมานะครับลมเย็นๆโชยมาก็พอได้หายใจหายคอนะทุกคนนนเครื่องบินไปแล้ว
Time moves slower in this bubble we've discovered.
Started with a glance across a crowded space. Now I'm memorizing every curve of your face. The way you tilt your head.
นี่นะครับเมื่อเช้าช่วงแรกๆอ่ะคือผมถ่ายประมาณสัก 7 โมงเช้านะครับส่วนพักหลังเนี่ยคือผมถ่ายสักประมาณสัก 10-11 โมงนะครับเพราะว่าเพิ่งได้กลับมาถ่ายนะทุกคนนี่เป็นดินนะครับทุกคนดินผสมที่จะเอาปลูกนู่นปลูกนี่นะครับนะฮะนี่แหละครับก็พามาเดินเล่นในสวนเนาะวันนี้เพราะว่าไม่ได้เดินเล่นหลายวันแล้วนะครับโอเคนะครับขอบคุณนะที่ติดตามรับชมรับฟังนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
Everything else dissolves when I'm